เขากำลังจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ จะตรงกับคนที่คุณนึกไว้ในใจหรือเปล่านะคะ ขอพลังงานของคนที่คุณนึกถึงหรือคนที่อยู่ในใจของคุณหน่อยนะคะ Justice นะคะ พลังงานของคนราศีตุล คิงถือเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน สิบเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินขึ้นมาอีกหนึ่งใบ แล้วก็หนึ่งดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนราศีตุลนะคะ แล้วก็ธาตุดินธาตุลมเนาะ เขาจะทำอะไรนะคะ เขาน่าจะติดต่อมาหาคุณนะคะ ถ้าคุณกับเขาไม่ได้พูดได้คุยกันนะคะ น่าจะมาเคลียร์มาสะสางปัญหาหรือสิ่งที่ไม่เข้าใจกันนะคะ มาคืนความยุติธรรมให้กับคุณนะคะ มาคืนความยุติธรรมในความสัมพันธ์ให้กับคุณก็ได้ ยังคงรู้สึกรักคุณเหมือนเดิมนะคะ คิงถือเหรียญยังคงมั่น ยังมั่นคงในความรู้สึกที่มีกับคุณเหมือนเดิมนะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มาจากครอบครัวใหญ่ หรือเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่ดูแลครอบครัวเป็นเสาหลักให้ครอบครัวก็ได้เหมือนกันนะคะ เรามาดูกันเนาะว่า กำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ห้าถ้วยคืออะไรเอ่ย The World นะคะ เจ็ดไม้นะคะ ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีตอนนี้จะต้องฝ่าฟันจะต้องแก้ไขนะคะ น่าจะอยากกลับมา พูดคุยนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันมีห้าถ้วยเนาะ ตอนนี้คิดได้แล้วว่าคนที่เป็นโลกทั้งใบของเขานะคะ ก็คือคุณนั่นเองนะคะ คุณเป็น The World ของเขาหรือตัวเขาอาจจะตกผลึกทางความคิดทางความรู้สึกแล้ว คิดได้แล้วนะคะว่าอะไรที่สำคัญในชีวิตใครที่สำคัญในชีวิตของเขานะคะ อัศวินถือดาบนะคะ อยากกลับมาแก้ไข อยากกลับมาเดี๋ยวนี้ อยากมาพูดคุยนะคะ อยากมาติดต่อ อยากปรับความเข้าใจนะคะ เขากำลังจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณกับเขาไม่ได้ถึงขั้นว่าเลิกลาจบความสัมพันธ์กันไป เขาก็อยากมาคุยมาเคลียร์นะคะ ให้เข้าใจกันเนาะ แล้วก็ ถ้าความสัมพันธ์มันจบไป เขาก็อยากมาพูดมาคุยมาเคลียร์แล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้มันมีการเอาเปรียบกันนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ คุณอาจจะรักเขามากกว่า ความรักที่มีอาจจะไม่เท่ากันนะคะ เขาอยากมา มอบความยุติธรรมในความรักความสัมพันธ์นั้นให้กับคุณด้วยนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มันไม่ชัดมันไม่เคลียร์มันคลาคาซังนะคะ เขาก็อยากจะมอบความเคลียร์ความชัดเจนให้นะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรที่มีนะคะ ความไม่เข้าใจที่มีต่อกัน ก็พร้อมจะแก้ไขฝ่าฟันนะคะ ทำให้มันดีขึ้น คุณคือ The World ของเขา คุณคือโลกทั้งใบของเขาถ้าอยู่ไกลกันนะคะ ก็อยากกลับเข้ามาอยู่ใกล้กันมาเห็นหน้ากันนะคะ สิ่งที่เขากำลังจะทำในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คือกลับมาแก้ไขให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ